เปิดเส้นทางความรักระหว่างนักร้องชื่อดัง หนุ่มกะลาและภรรยาจูน เพ็ญชุลี ที่ตอนนี้กำลังตกเป็นประเด็นดราม่าวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสนั่นโซเชียลอีกครั้ง หลังจากที่จูนเพิ่งชนะคดียื่นฟ้องชู้เมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา และตอนนี้หนุ่มกะลาก็ได้ฟ้องภรรยาคุณจูนข้อหายักยอก เส้นทางรักของจูน เพ็ญชุลี ภรรยาสาวของหนุ่มกะลา หรือชื่อจริงๆว่านพสิน แสงสุวรรณ เริ่มตั้งแต่สมัยเรียนชั้นมัธยมค่ะ ทั้งคู่เจอกันตอนมัธยมสี่ หนุ่มเรียนที่โรงเรียนในจังหวัดสมุทรปราการ จูนเรียนอยู่ในกรุงเทพ แต่มารู้จักกันได้เพราะพี่สาวของจูนเล่นดนตรีในวงโยธวาทิตด้วยกันกับหนุ่ม ตอนแรกหนุ่มกะลาจีบพี่สาวจูนแต่ไม่ติด ก็เลยหันมาจีบจูนแทน ซึ่งทั้งคู่ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน แต่เป็นแฟนกันเลย ทั้งคู่ได้แต่งงานในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเท่ากับว่าทั้งคู่ได้คบร่วมแล้วเป็นเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีเลยนะคะ และใช้ชีวิตในฐานะภรรยาและสามีเป็นเวลา สิบสาม ปีกว่า หนุ่มกะลาและภรรยาวางแผนมีทายาทหลังแต่งงาน โดยจูนเคยตั้งท้องได้สองเดือน แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุที่ทำให้แท้งลูกไป แต่ทั้งคู่ก็ไม่ย่อท้อ พยายามทำกิ๊บมาหลายครั้ง แม้จะไม่สำเร็จก็ตาม แต่หลังจากรอคอยมานานกว่า สิบ ปี หนุ่มกะลาก็ได้ประกาศข่าวดีลงใน อินสตาแกรม ด้วยภาพอัลตราซาวด์ลูกคนแรก ขณะที่สาวจูนก็ได้โพสต์ภาพวันแห่งความสุขเช่นกัน โดยทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน คือเด็กหญิง พิษณี แสงสุวรรณ ชื่อเล่นว่าน้องมิ้ว ลูกสาวที่เป็นดั่งแก้วตาดวงใจของทั้งคู่ และเมื่อย้อนไปในวันครบรอบแต่งงาน เจ็ด ปี หนุ่มกะลาก็ได้โพสต์ข้อความซึ้งถึงภรรยาเอาไว้ว่า ครบรอบมา เจ็ด ปี คบกันมา ยี่สิบเอ็ด ปี เวลาผ่านไปรวดเร็วมากจริงๆ เผลอแป๊บเดียวครึ่งชีวิตแล้วที่เราคบกันมา ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายเหลือเกิน ในวันที่อ่อนแอที่สุด หนุ่มจะไม่มีวันเข้มแข็ง และลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหาได้เลย ถ้าไม่มีกำลังใจจากจูน และหนุ่มไม่มีทางเดินมาได้ไกลขนาดนี้แน่นอน ถ้าไม่มีจูน ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณสุดหัวใจ รักเสมอ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าก่อนหน้านั้นเป็นช่วงมรสุมชีวิตจุดต่ำสุดของชีวิตหนุ่มกะลาเลยก็ว่าได้ค่ะ เหตุจากวงแตกเจ้าตัวเลยมีอาการติดเหล้าหนักมาก พร้อมพ่วงมาด้วยโรคซึมเศร้า ทั้งไม่มีงานและไม่มีเงิน แต่ก็ผ่านช่วงชีวิตนั้นมาได้ นอกจากนี้ยังมีคลิปเก่าที่หนุ่มกะลา เคยสัมภาษณ์ในรายการตีท้ายครัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ได้เล่าจุดเริ่มต้นความรักจนถึงวันแต่งงานกับภรรยา ซึ่งทั้งคู่คบกันตั้งแต่หนุ่มกะลามีฐานะยากจน ต้องขอยืมเงินแม่ของจูน เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ม สี่ แต่ที่พีคสุดๆก็คือ คำสัมภาษณ์ของคุณแม่หนุ่มกะลาเองที่เคยบอกลูกสะใภ้ว่าอย่าคบกับลูกแม่เลย ถ้าเป็นไปได้ก็ไปเถิด แม่ไม่เคยคิด แม่คิดว่าเขาคบกันตามภาษาเด็กๆ แต่แม่เคยพูดกับจูนไว้ว่า จูนอย่ามาคบกับลูกแม่เลย ไปเถอะ ถ้าไปได้ก็ไปเถอะ แล้วเขาก็พูดว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่าหนูไม่ไปหรอกแม่ หนูรักเขา ถามว่าทำไมถึงอยากให้แฟนไปจากลูกชาย หนึ่ง แม่จน ฐานะของตนกับจูนต่างกัน แล้วลูกเราค่อนข้างเกเร ไม่ตั้งใจเรียน ก็บ้าแต่แต่งเพลง แต่ฝั่งโน้นเขาเรียนเก่ง เรียนดี มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มีความแตกต่างกัน แม่ก็คิดแบบนั้น นอกจากนี้ หนุ่มกะลาเผยเรื่องสาวๆว่ามีเข้ามาบ้าง เคยเลิกกันไปครั้งหนึ่งก่อนแต่งงานเพราะเกเร จริงๆ หนุ่มกะลาและคุณจูนก็ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอย่างยาวนานมากๆเลยนะคะ ฝ่ายหญิงถึงแม้รู้ว่าคบกันกับหนุ่มกะลาไปก็จะลำบาก เพราะฝ่ายชายมีฐานะยากจนกว่าตนมาตั้งแต่แรก ก่อนจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในทุกวันนี้ ความรักเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนค่ะ วันนี้อาจจะรัก พรุ่งนี้ไม่รักแล้ว และทุกความสัมพันธ์มักจะมีคนใดคนหนึ่งรักมากกว่าเสมอ